มาต่อกันที่เรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ ช่วงของการปิดสมัยการประชุมค่ะ หลายฝ่ายก็เอ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยเรื่องของรัฐธรรมนูญอ่ะจะไปต่ออย่างไรดี เพราะว่าระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้ก็อาจจะมีห่วงเวลาที่ให้หลายฝ่ายได้คิด
อา
แล้วก็คณะกรรมาธิการเขาก็มีการประชุมกันต่อเนื่องเหมือนกัน
ครับ
ก็มีหลายฝ่ายถามไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะว่าการเปิดประชุมสมัยวิสามัญเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่
อืม
แต่ทางด้านของประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับสัญญาณในการที่จะให้เปิดประชุมสมัยวิสามัญเพื่อที่จะไปพิจารณากับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ก็บอกนะคะว่าถ้าสภามีความพร้อมก็ก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการนะคะว่าเขาจะพิจารณาเสร็จเมื่อไหร่ พร้อมกับกล่าวถึงการตั้งผู้ช่วยสสนะคะที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้นะคะว่าหากมีคนร้องสภา สภาเองก็พร้อมที่จะตรวจสอบในเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ นายวันมูหะมัดนอร์ มะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร สมัยวิสามัญนะคะว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้รับสัญญาณอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลก่อนที่สภาจะเปิดประชุมสมัยสามัญในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ เพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีข้อที่แตกต่างจากกฎหมายอื่น เพราะว่าเมื่อพิจารณาเสร็จในวาระที่สอง กำหนดให้จะต้องเว้นไว้ สิบห้า วัน ก่อนที่จะลงมติในวาระสาม ดังนั้นกรรมาธิการจึงอยากให้การประชุมลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสอง เกิดขึ้นก่อนวันที่ สิบสอง ธันวาคม ในส่วนนี้เนี่ยสภาก็มีความพร้อมขึ้นอยู่กับกรรมาธิการว่าเขาจะประชุมเสร็จเมื่อใดเพราะว่าอำนาจหน้าที่ในการขอเปิดสมัยการประชุมวิสามัญก็เป็นอำนาจของรัฐบาล และก็สภาก็สามารถบรรจุระเบียบวาระการประชุมเพื่อลงมติในวาระสองและสามต่อไป ประธานสภาผู้แทนราษฎรยังได้กล่าวนะคะว่าอยากให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้ฝากให้กรรมาธิการทุกท่านเข้าประชุม เพื่อให้ความเห็นและก็ประนีประนอมในความเห็นต่างๆเพื่อที่จะให้การพิจารณาในวาระที่สองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และจะทำอย่างไรให้การพิจารณาในวาระที่สามผ่านการพิจารณาจากสภา เพื่อที่จะนำไปสู่การจัดทำประชามติตามที่รัฐบาล และก็กกต.ที่เตรียมเอาไว้ จะทำประชามติพร้อมกับการจัดการเลือกตั้ง ซึ่งหากจะจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญต้องผ่านในวาระสามก่อน โดยขณะนี้ค่ะก็ทราบนะคะว่าการพิจารณาในวาระสองเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว เหลือเพียงการแก้ไขให้เกิดความเห็นที่สอดคล้องกัน ดังนั้นกรรมาธิการควรพิจารณาให้เสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ และก็ควรที่จะขอให้เปิดประชุมสมัยวิสามัญก่อนเปิดสมัยการประชุมสามัญในต้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนกรณีการแต่งตั้งผู้ช่วยสสที่ขณะนี้มีการออกมาตอบโต้กันมาเรื่องของคุณสมบัติผู้ช่วยสสนั้น ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็กล่าวว่าส่วนนี้ต้องเป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็ข้อบังคับในการแต่งตั้งผู้ชำนาญการ หรือผู้ช่วยสสก็ต้องเป็นไปตามข้อบังคับของรัฐสภาที่กำหนดเอาไว้ เรื่องนี้หากมีคนร้องมาก็ว่าไม่ถูกต้องทางสภาเนี่ยจะต้องตรวจสอบและดำเนินการตามขั้นตอน โดยหากมีผู้ร้องทางสภาก็จะให้ฝ่ายกฎหมายของประธานสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการในการตรวจสอบว่าข้อร้องเรียนนั้นเนี่ยจริงหรือไม่ เพื่อตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องเพราะว่าการแต่งตั้งผู้ชำนาญการ และก็ผู้ช่วยสสนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทุกปี และในหนึ่งปีทางสำนักงานก็ถามก็จะถามสสและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้ยืนยันว่าจะยืนยันเอาคนเดิม หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ก็จะมีทั้งยืนยันเป็นคนเดิม แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นจะต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดว่าสสแต่ละคนแต่งตั้งและดำเนินการถูกต้องหรือไม่ด้วยค่ะ ฟังเสียงของประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมีข้อแตกต่างจาก กฎหมายอื่นๆ เพราะรัฐธรรมนูญนั้นเมื่อพิจารณาเสร็จ ในวาระที่สองเรียงลำดับมาตราแล้ว ก็ต้องลงมติในวาระที่สามเหมือนกัน แต่ของรัฐธรรมนูญนั้นต้องเว้นไว้ สิบห้า วันก่อน ถึงจะลงมติในวาระที่สาม เพราะฉะนั้นทางกรรมาธิการ จึงอยากจะให้การประชุมพิจารณา <coughs> รัฐธรรมนูญในวาระที่สองนั้นก่อนวันที่สิบสอง นะซึ่งผมก็บอกสภาก็มีความพร้อมครับที่จะร่วมมือเปิดขึ้นอยู่ว่ากรรมาธิการเนี่ย ประชุมเสร็จในขั้นกรรมาธิการวาระที่สองวันที่เท่าไหร่